ยินดีต้อนรับสู่ช่อง นิยายรักยามค่ำ คืนนี้หากคุณกำลังเหงา กำลังคิดถึงใครบางคน หรือแค่อยากมีใครสักคนเล่าเรื่องให้ฟัง ขอเชิญคุณมาหลบความวุ่นวาย แล้วเปิดใจกับนิยายรักอบอุ่น ละมุนหัวใจที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปในความทรงจำ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เชิญรับฟัง เรื่อง คืนนี้ บันทึกของเธอในวันสุดท้าย ฉันอยากไปอยู่กับคุณไปจนแก่ แต่ถ้าฉันไปก่อน โปรดอย่าลืมอ่านบันทึกทีละหน้า อย่ารีบ เพราะมันมีหัวใจของฉันอยู่ทุกคำ ฝนตก เหมือนท้องฟ้าร่วมไว้อาลัยให้ใครบางคน ทียืนอยู่หน้าโลงศพสีขาวนวล ร่างของแพรว ภรรยาที่จากไปอย่างกระทันหัน นอนนิ่งอยู่ภายใน ใบหน้าที่เคยยิ้มให้เขาทุกเช้า กลับเย็นชาไร้ชีวิต ความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นมาจุกกลางอก ความผิด ความกลัว หรือความว่างเปล่าที่แสนปวดร้าว เสียงสวดพระอภิธรรมยังคงดังเป็นจังหวะซ้ำๆ แต่ในหัวของเขากลับมีเพียงคำถามเดียววนเวียน ทำไม เธอต้องตาย หลังจากงานศพจบลง ทีกลับมาถึงคอนโดที่เคยอยู่ด้วยกัน กล่องของแพรวมาวางกองรวมไว้ข้างเตียง เสื้อผ้า หนังสือ เครื่องสำอาง และของชิ้นหนึ่งที่ดึงสายตาเขา สมุดบันทึกสีน้ำตาลปกแข็ง มีริบบิ้นผูกไว้เรียบร้อย พร้อมกระดาษโน้ตแผ่นเล็กที่เขียนด้วยลายมือคุ้นตา อ่านวันละหน้า อย่าอ่านรวดเดียวนะคะ เพราะมันมีหัวใจของฉันอยู่ในนั้นทุกคำ เขายิ้มบางๆ น้ำตารินเงียบๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆแล้ว มือสั่นเทา เปิดหน้าหนึ่งออก และสิ่งที่เขาได้อ่านทำให้หัวใจที่เย็นชามาหลายวัน กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หน้าหนึ่ง วันที่เราพบกันครั้งแรก คุณทำกาแฟหกใส่กระโปรงฉัน ตอนนั้นฉันโกรธจนอยากปาแก้วใส่หัวคุณ แต่คุณยกมือไหว้ แล้วบอกว่าให้ผมซักให้ไหมครับ ผมซักผ้าเก่ง ฉันหลุดขำออกมาทั้งที่ควรจะโมโห วันนั้นคุณบอกชื่อว่าที และนั่นคือวันที่ฉันเริ่มรู้จักความอบอุ่น ทียิ้มมุมปาก เขาจำวันนั้นได้ คาเฟ่เล็กๆ ใต้คอนโด ฝนตกหนัก และเขาทำเรื่องเปิ่นที่สุดในชีวิต แต่กลับได้เบอร์โทรหญิงสาวที่เขารู้สึกเหมือนเคยรู้จักมากก่อน เขาหลับตา ความทรงจำไหลย้อนกลับมาเหมือนฉากหนัง flashback เสียงฝนเทกระหน่ำ คาเฟ่เต็มไปด้วยคนหลบฝน ทีเดินเร็ว พลาดชนแก้วกาแฟในมือของตัวเองใส่กระโปรงผู้หญิงคนหนึ่งอย่างจัง โอ๊ย คุณ เธอร้องออกมา ตกใจและไม่พอใจสุดขีด ขอโทษครับครับ ผมไม่ตั้งใจ ให้ผมซักให้ไหมครับ ผมซักผ้าเก่ง คำพูดตลกตลกทำให้เธอหลุดหัวเราะออกมา นั่นคือแพรว คนที่เข้ามาเปลี่ยนโลกสีเทาของเขาให้มีชีวิตอีกครั้ง ทีปิดสมุดบันทึกไว้แค่หน้านั้น เขายังจำคำของเธอได้ว่า วันละหน้า เขาไม่รู้ว่าทำไมแพรวถึงเขียนบันทึกไว้แบบนี้ หรือเธอรู้ตัวแล้วว่า เธอกำลังจะจากไป ในคืนนั้น ทีฝัน ฝันถึงแพรวในชุดเดรสสีขาว ยืนอยู่ริมทะเล คุณอ่านแล้วใช่ไหมคะ คุณยังจำวันนั้นได้อยู่หรือเปล่า อย่ารีบอ่านจบเร็วเกินไปนะคะ ฉันยังอยากอยู่กับคุณให้นานที่สุด เช้าวันถัดมา ตื่นขึ้นพร้อมน้ำตาเปื้อนแก้ม เขาคว้าสมุดบันทึกมาวางไว้บนโต๊ะหัวเตียง เหมือนแพรวยังอยู่ เขาเริ่มตั้งนาฬิกาปลุกเวลาเดิมทุกวัน เพื่ออ่านหน้าเดียว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ในแต่ละหน้าถัดจากนี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องรัก แต่ยังมีความเงียบที่แพรวเคยพยายามจะพูดออกมา และทุกหน้าที่เขาเปิดอ่านกำลังจะเปิดประตูไปสู่บาปที่เขาไม่อาจลบล้างได้อีกแล้ว แสงแดดหลอดม่านบางๆเข้ามาในห้อง ทีนั่งอยู่ที่ข้างเตียง สมุดบันทึกเล่มเดิมวางอยู่บนตัก มือของเขาค่อยๆเปิดหน้าที่สองออกอย่างระมัดระวัง ราวกับจะปลุกเธอให้ตื่นจากโลกที่เงียบงัน หน้าสอง คุณเคยถามฉันว่ากลัวอะไรมากที่สุด ตอนนั้นฉันตอบว่าแมลงสาบบินได้ แล้วคุณก็หัวเราะ แต่ความจริงคือ ฉันกลัวการถูกรักด้วยความกลัว กลัวว่าความรักจะกลายเป็นกรงขัง คุณจำได้ไหม ตอนที่ฉันอยากไปเรียนต่อ คุณบอกว่าโลกภายนอกอันตราย แล้วเราก็ทะเลาะกันครั้งแรก ทีนิ่ง เขาจำได้ ปีที่สองของการแต่งงาน แพรวอยากไปเรียนต่อปริญญาโทต่างประเทศ แต่เขาไม่เห็นด้วย ประเทศนั้นไม่ปลอดภัยหรอก อยู่กับเราที่นี่ดีกว่าไหม เขาไม่ได้ใช้คำว่า ห้าม แต่เขาทำให้เธอรู้สึกผิด และสุดท้ายแพรวก็เก็บเอกสารสมัครไว้ในลิ้นชัก และไม่เคยพูดถึงอีกเลย ในวันต่อมาเขาเปิดหน้า3และหน้า4ทุกหน้าพาเขาย้อนกลับไปในความทรงจำ วันที่ไปเที่ยวทะเลและเธอเอาแซนด์วิชใส่ซองจดหมายให้เขาแบบเล่นๆ วันที่แพรวร้องไห้ในห้องน้ำหลังพบว่าเธอแท้งลูก วันที่เขาเมากลับบ้านแล้วตะคอกใส่เธอเสียงดังในคืนนั้น ในบันทึกไม่มีคำตำหนิ แต่ทุกถ้อยคำมีร่องรอยของความอดทน หน้าห้า บางครั้งฉันสงสัยว่าคุณรักฉันในแบบที่ฉันเป็น หรือคุณรักความเป็นของคุณที่มีในตัวฉัน ฉันพยายามเป็นคนที่คุณต้องการ แต่ในกระจกฉันเริ่มมองไม่เห็นตัวเองแล้วค่ะ ทีเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจิกหัวใจ เขาเคยคิดว่าแครวเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน ยอมทุกอย่างเพราะรักเขา แต่บันทึกกำลังบอกอีกด้านหนึ่ง เธอไม่เคยพูดออกมา เพราะรู้ว่าเขาจะไม่ฟัง เสียงเคาะประตูห้องทำให้ทีหลุดจากภวังค์เมื่อลงไปเปิดเขาพบชายสองคนในชุดธรรมดา สวัสดีครับ คุณทีใช่ไหมครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อ ขอรบกวนสอบถามเกี่ยวกับอุบัติเหตุของคุณแพรวครับ ทีชะงัก แต่ยิ้มจางๆ คดีจบแล้วใช่ไหมครับ ไม่ครับ มีพยานใหม่แจ้งว่าเห็นรถที่ขับชนเบรกไม่ทำงาน และมีคนคล้ายคุณอยู่ใกล้รถก่อนเกิดเหตุ1 วัน เราต้องขอความร่วมมือให้คุณมาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ ทีพยักหน้า แต่ภายในเริ่มร้อนรุ่ม พวกเขารู้หรือแค่สงสัย คืนนั้นทีฝันถึงแพรวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แพรวไม่ได้ยิ้ม คุณรู้ใช่ไหมว่าอะไรที่ฉันกลัวที่สุด ไม่ใช่แมลงสาบ เธอพูดเสียงแผ่ว แต่เป็นคนที่ฉันรักมากที่สุด กลายเป็นคนที่ฉันกลัวที่สุด ทีสะดุ้งตื่น เหงื่อไหลอาบหน้าผาก เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าบันทึกที่อ่านอยู่คือจดหมายลา หรือคือคำฟ้อง ในหน้า6แพรวเขียนว่าเธอเริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอไปหาหมอแต่ผลออกมาปกติ หมอแนะนำให้พักผ่อน แต่เธอกลับรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในร่างกายมันไม่ใช่ตัวเอง บางคืนฉันตื่นมากลางดึก แล้วพบว่าตัวเองหลับลึกกว่าปกติ ฉันเริ่มสงสัยว่าบางอย่างถูกวางไว้ในชีวิตของฉัน แล้วมันค่อยๆเปลี่ยนฉันทีละนิด แต่ฉันไม่อยากเชื่อว่าคนที่ทำอาจเป็นคุณ ทีหลับตาแน่น เขาเริ่มไม่กล้าเปิดหน้าถัดไป สมุดเล่มนี้กำลังเปลี่ยนจากสิ่งปลอบใจเป็นคำพิพากษา เขาปิดสมุดลง ลุกขึ้นไปล้างหน้าหน้ากระจก สายตาตัวเองที่สะท้อนกลับมา มันไม่เหมือนทีคนเดิมที่แพรวเคยหลงรัก และเขารู้ว่า หน้าถัดไปอาจไม่ใช่แค่บันทึก แต่คือความจริงที่เขาซ่อนมาตลอด ทีนั่งนิ่งอยู่หน้าโต๊ะเขียนหนังสือ แสงแดดยามเช้าส่องลงมาบนสมุดบันทึกสีน้ำตาลปกแข็งที่เปิดค้างอยู่ที่หน้า6 เขาใช้เวลาทั้งคืนตัดสินใจว่าจะเปิดหน้าถัดไปหรือไม่ มือของเขาสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่สุดท้ายเขาก็เปิด หน้า7คุณเคยบอกว่า ความรักคือการดูแล แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าการดูแลกับการควบคุม มันต่างกันแค่เส้นบางๆ ฉันเคยคิดว่าคุณทำทุกอย่างเพราะรัก จนวันที่ฉันพบยานอนหลับในแก้วน้ำผลไม้ของตัวเอง ทีหลับตาแน่น เขาเคยใส่ยานอนหลับให้แพรวจริงๆ แค่ครึ่งเม็ด ในคืนที่เธอร้องไห้จะไปเรียนต่อ เขาแค่ต้องการให้เธอหยุดคิดและนอนพัก แต่เขาใส่มันอีกหลายครั้ง เพราะหลังจากนั้นเธอเริ่มสงบ เงียบ ยอมง่ายขึ้น เขาคิดว่าเธอไม่รู้ แต่เธอรู้มาตลอด คุณเปลี่ยนฉันด้วยความตั้งใจดีของคุณ คุณไม่ทำร้ายฉันด้วยมือเปล่า แต่คุณทำลายฉันจากข้างใน ทีละนิด ทีละคำพูด ทีละเม็ดของยา จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันเริ่มหายไปจากตัวเอง ทีไม่รู้ว่าน้ำตาไหลตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาอยากย้อนเวลากลับไป อยากพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ทุกสิ่งที่เขาทำมันคือการตั้งใจแบบไร้สติ เขาไม่เคยตีเธอ ไม่เคยตะโกนซ้ำๆ ไม่เคยนอกใจ แต่เขาค่อยๆทำให้เธอกลายเป็นคนที่หมดแรงจะพูด และสิ่งที่เจ็บที่สุดคือ เธอยังคงให้อภัย หน้า 8 หน้าสุดท้าย ฉันไม่โกรธคุณนะ ถึงจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ถึงจะรู้ว่าคุณอาจมีส่วนในอุบัติเหตุครั้งนั้น ฉันก็ยังไม่โกรธ เพราะฉันรักคุณ และเมื่อเรารักใครสักคนจริงๆ เราจะไม่อยากแบกความเกลียดชังด้วยกัน แม้ในวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ แต่คุณคงต้องอยู่ต่อไป กับสิ่งที่คุณรู้ตัวดีที่สุดว่าคุณได้ทำอะไรลงไป และฉันไม่มีวันกลับมาแล้ว ที่ทรุดลงกับโต๊ะ เขาสะอื้นเสียงขาดหาย ร่างทั้งร่างสั่นเทา เขาคิดว่าเขาควบคุมทุกอย่าง แต่สุดท้าย แพรวคือคนที่เลือกให้อภัย และปล่อยเขาไว้กับบาป ตำรวจยังไม่ติดต่อกลับ คดีอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีพยานใหม่ที่ชัดเจน แต่ทีรู้ว่า คนที่ตัดสินเขาไปแล้วคือเธอ และคำตัดสินนั้นไม่ใช่คุกตลอดชีวิต แต่คืออิสรภาพที่มีความทรมานอยู่ในทุกลมหายใจ หลายวันผ่านไป ทีเก็บสมุดบันทึกไว้ในกล่องเหล็ก และฝังมันไว้ใต้ต้นไม้ในสวนของแพรวที่บ้านหลังเก่า ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น เขาย้ายออกจากคอนโด ลาออกจากงาน ใช้ชีวิตเงียบๆในนามของคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ทุกเช้าเขายังตื่นในเวลาเดิม นั่งอยู่หน้ากระจก และมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่เคยรักใครบางคนมาก จนเผลอทำร้ายเขาโดยไม่รู้ตัว บางความรักไม่ตายเพราะหมดรัก แต่ตายเพราะรักมากเกินไป โดยไม่รู้ว่าอีกฝ่าย เจ็บ จบ บริบูรณ์ หากคุณชอบเรื่องราวคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่อง นิยายรักยามค่ำขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนิยายของเรา ขอบคุณค่ะ